สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทยดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย Four of Swords สี่ดาบ Page of Cups เด็กถือถ้วย Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Seven of Cups เจ็ดถ้วย Eight of Cups หนึ่งถ้วย Nine of Swords อัศวินถือดาบ The Tower ตึกพังทลาย The Hangman ความกังวล ความสับสน ความเครียด Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ค่ะ ในเรื่องของการงาน การเงิน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เดี๋ยวทำนายไปพร้อมกันเลยระหว่างการเงินแล้วก็การงาน การงานการเงินในช่วงตอนนี้ตัวชาวลัคนาราศีเมษตัวตนของคุณ เหนื่อย มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่าบางครั้งคุณอยากหยุดพัก อยากหยุดนิ่งๆ อาจจะมีในเรื่องราวของอุปสรรค ของปัญหาที่มันเรื้อรังมาอย่างยาวนาน เป็นอุปสรรค เป็นปัญหา เป็นเรื่องเดิมๆ เป็นเรื่องเก่าๆ ที่มันแก้ไม่จบไม่สิ้นสักที ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยอยากพัก เหนื่อยเหลือเกิน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงตอนนี้ สิ่งที่คุณคิดอยู่ภายในใจตอนนี้ และในตอนนี้ที่เกิดขึ้น คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยมากกว่า เขาอาจจะนำข่าวดี หนึ่งถ้วยหมายถึงโอกาส อาจจะมีโอกาส มาให้กับคุณ มาช่วยเหลือคุณในช่วงตอนนี้ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้คือ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย เหมือนเป็นคนนิ่งๆนะ เงียบๆนะ แต่ก็คิดเยอะเหมือนกัน คิด ก่อนที่จะทำอะไรลงไปอ่ะ คุณมักจะคิด แล้วค่อนข้างที่จะคิดนานด้วย ถามว่าทำมันสำเร็จได้ไหม มันต้องรอดูจังหวะ รอดูโอกาส นะคะ เหมือนอย่างที่นายออฟสอดบอกไว้ ต้องลุยนะ ถ้าเห็นจังหวะ เห็นโอกาสมันเข้ามาแล้วอ่ะ ต้องลุยอย่างเต็มที่ ต้องฝ่าฟัน ต้องกล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคกับปัญหาที่มันเข้ามา ในความท้าทาย ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร คือสู้กันแบบซึ่งๆหน้า สู้แบบเปิดเผย แล้วต้องเร็วด้วยนะ ต้องดูดีๆ ดูจังหวะ ดูโอกาส ที่มันจะเข้ามานะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายรุก สำหรับคนใกล้ตัวใกล้ชิดคุณ ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารญาติพี่น้องในช่วงตอนนี้ เขาก็มีหลายเรื่องราวที่จะต้องทำที่จะต้องเคลียร์ เขาก็มีเรื่องของเขา เขาก็มีธุรกิจ มีการงาน มีหน้าที่ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเคยอดีต ความคิดหรือในสิ่งที่ผ่านมาในสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยได้รับโอกาส คุณอาจจะเคยได้รับการช่วยเหลือจากใคร จากญาติพี่น้อง จากบุตรบริวาร จากคนใกล้ชิดใกล้ตัว คุณอาจจะเคยได้รับการช่วยเหลือจากเขา เอกออฟครับ แต่ในช่วงนี้มันเหมือนกับต่างคนต่างดิ้นรน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างต่อสู้ ต่างคนต่างต่อสู้ ในตำแหน่ง ในหน้าที่การงาน ในงานในธุรกิจของตัวเอง และก็บริหารการจัดการให้เป็น เมื่อโอกาสมาถึง เมื่อจังหวะไม่ได้ ก็ต้องสู้นะคะ สู้อย่างเปิดเผย สู้แบบจริงจังอะ่ะ มันถึงจะผ่านในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือการเงินในช่วงตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สิ่งที่คุณจะต้องพยายามแก้ไข บางคนตกงาน บางคนถูกเลิกจ้าง หรือธุรกิจการงานของคุณในช่วงนี้มันติดขัดก็เป็นไปได้ ก็เลยเป็นช่วงที่คุณจะต้องพยายามประคับประคองทำให้มันดีขึ้นในช่วงนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณ ไพ่ใบนี้หมายถึงตัวคุณ ตัวคุณเท่านั้นถึงจะช่วยแก้ปัญหา ตัวคุณเท่านั้นถึงจะปลดล็อกชีวิตของคุณในช่วงตอนนี้นะคะ ต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆ และสิ่งที่คุณคิดในช่วงตอนนี้คุณต้องการที่จะเริ่มต้น Knight of Wands หมายถึงอัศวินถือไม้เท้า คือการเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ บางคนได้งานใหม่ บางคนเกี่ยวกับการเดินทางไปเจรจาไปติดต่อค้าขายประมาณนั้นนะคะ มันเหมือนกับการได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตของตัวคุณ และสุดท้ายคือ Queen of Pentacles ใบสรุปคือ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คุณจะได้นะ คุณจะได้ทรัพย์สินหนึ่งเหรียญนะคะ เหรียญหมายถึงทรัพย์สินสมบัติมรดกสิ่งของมีค่าสิ่งต่างๆ คุณจะได้มาอยู่ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะแลกหรือลำบาก แต่จะได้มา แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจอะในสิ่งที่ตัวเองได้ ได้ลงมือทำ ได้ทำจริงๆ ขอให้สรุปเพิ่มเติมให้สำหรับในเรื่องของการงานการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงตอนนี้ เดท สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหา บางครั้งมันต้องเคลียร์ให้จบให้สิ้น ในปัญหาที่มันเรื้อรังในปัญหาที่มันยืดเยื้อมาอย่างยาวนานนะคะ ต้องจบนะ Devil ไม่งั้นคุณจะลำบาก ไม่งั้นมันก็จะตามติดตัวคุณไปแบบนี้เรื่อยๆ Devil นะคะ ไม่รอดไม่จบไม่สิ้นสักที The Empress และสุดท้ายแล้วคุณจะสมบูรณ์ ไพ่ใบนี้คือการสมบูรณ์แบบ หมายถึงการงานการเงินของคุณมันจะดีขึ้น ถ้าคุณจัดการแก้ไขกับปัญหาในสิ่งที่มันมีเข้ามาแบบเรื้อรังอ่ะ อืม มันฝังอยู่อ่ะ เคลียร์ให้จบให้สิ้นสักทีนะคะ อืม แล้ว The Empress คุณจะได้มาซึ่งความสมบูรณ์ ไพ่ใบนี้คือความสมบูรณ์ ก็ชีวิตอาจจะดีขึ้น งานก็จะเป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้น เงินก็จะมีใช้ประมาณนั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ คุณต้องจัดการก่อนนะ คุณต้องจัดการก่อนตามที่หน้าไพ่บอกนะคะ Nine of Cups เก้าถ้วย ความสมบูรณ์ ความรู้สึกดีๆในชีวิต ชีวิตมันจะเดินหน้าต่อไปแล้วมันจะดีมากยิ่งขึ้น ต้องตัดสินใจดีๆ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักในช่วงตอนนี้เหมือนกับคนรู้สึกผิดหวังหรืออกหักหรือเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไพ่ตัวตนของคุณหมายถึงการ การสละ การหยุดพัก การเหนื่อยกับความสัมพันธ์ ในช่วงนี้มันเป็นความรู้สึกเหมือนมันเหนื่อย มันล้า บางทีตามมากเกินไปหรือยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าเหนื่อย อยากพักบ้าง นะคะ อยากพักบ้างในบางอารมณ์ แต่ก็อาจจะมีคนที่ อายุน้อยมากกว่าตัวคุณ เขาเป็นห่วงคุณอยู่นะ เขาดูแลคุณอยู่ไม่ไกลไม่ไกล เขาคอยแสะ เขาคอยแอบ แอบซอง แอบมอง แอบติดตามคุณอยู่ว่าคุณทำอะไร เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ แต่ตัวคุณดูรู้สึกว่า มัน มันดูนิ่งๆอ่ะ ในสถานในสถานการณ์ในช่วงนี้ ดูรู้สึกว่ามันจะนิ่งเกินไปในความสัมพันธ์ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย บางครั้งคุณจะรู้สึกด้วยว่ามันเหนื่อย บางครั้งความรักมันต้องแบบกระตือรือร้น มันต้อง มันต้องช่วงชิงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือต้องสู้กับคนอื่น ต้องสู้รบกับใครอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อืม ลองกลับมาคิดทบทวนเรื่องราวของตัวเองก่อนไหมว่ามันเป็นความรักจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะว่าอยากจะเอาชนะ ใจใครบางคนหรือเปล่าในความสัมพันธ์ เพราะที่ผ่านมามันเคยมีความรู้สึกที่มันดีนะ แต่ณตอนนี้รู้สึกเหมือนมันเริ่มเงียบลง ไม่ค่อยแบบมีในความรู้สึกโมเมนต์ที่มันหวานแล้วอ่ะ มันค่อยๆลดลง บางคนอกหัก บางคนถูกทิ้ง ถูกตัดเยื่อใยในความรู้สึกในความสัมพันธ์ ทำให้คุณรู้สึก กลับหันมาทบทวนและลองมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันจะมีในเรื่องของความรัก หรือโอกาส หรือการที่จะได้พบใครสักคนที่เขา คิดดีกับเราอะ ที่เขาจริงใจ คุณก็ยังหวังนะ คุณก็ยังรอ รอเพื่อที่ อยากเจอเขาคนนั้นนะ อยากเจอความรักที่จริง อยากเจอความรักที่ใช่อะ ก็ยังรออยู่นะคะ รอ และตอนนี้ก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาส เพราะภายในใจลึกๆของคุณนะ คุณก็ยังเชื่อว่ามันต้องเจอสิ มันต้องได้พบกับใครบางคนที่ ที่เขาเข้าใจในตัวตนของคุณ และมันจะเป็นความรักที่ มันรักกันมากขึ้น มันจะเป็นความรู้สึกที่มันพิเศษที่มันแตกต่างไปจากอดีต หรือคนเดิมๆ หรือความรู้สึกเดิมๆ ประมาณนั้น ถ้าได้รักใครแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่า จะรักจริงมากขึ้น จะดูแลจะเอาใจใส่ จะพยายามหาเวลาให้เขามากขึ้น จะได้ไม่มีช่องว่างนะคะ ในช่วงตอนนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าอยากดูคลิปความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ รอชมในคลิปหน้าถัดๆไปนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีพยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้ รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ